บุญรอด ร้องไห้ทำไม ร้องไห้บุญรอดคลอดลูกแล้วลูกตายนะ บุญรอดก็ป่วยด้วยบุญรอดไม่ใช่หมาเราแต่ เราก็ดูแลเป็นอย่างดี บุญรอด ดูดูหน้าหน้าตาน่าสงสารมากร้องไห้ ลูกเพิ่งตาย ทั้งร้องไห้ทั้งสะอึกสะอื้น เสียใจไหม เสียใจไหม อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลง บุญรอดเป็นหมา จรจัดไม่ได้มีคนเลี้ยงนะครับป่วยแล้วก็เมื่อก่อนผอมมาก ทีนี้บุญรอด มาอยู่กับเราประมาณเกือบสามปีละเราก็ให้น้ำ ให้ข้าวกินทุกวัน พอดีช่วงที่ผ่านมา มี หนุ่มๆมา เว่นเวอร์แล้วก็เลยท้อง นะครับ ทีนี้คลอดลูกแล้วลูกเขาก็ จากไปแล้วเราก็ฝังเรียบร้อย เขาก็ คิดถึงลูกเขา เสียใจร้องไห้ น่าสงสารมาก รอด จริงๆอันเนี้ยคือลักษณะของ อาการที่เขาป่วยอยู่นะครับเมื่อก่อนจะหนักกว่านี้มาก ผอมมากซี่โครงขึ้นทุกซี่เลย ตอนนี้อ้วนขึ้นเยอะ ก็ ทั้งป่วย ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยมีลูก ลูกก็ตาย นะ บุญรอดนะ เนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำลายเป็นแบบเนี้ย เขาเป็นแบบนี้ปกติของเขาอยู่แล้วนะบุญรอด แต่ว่าก็รอดมาได้ชื่อบุญรอด ผมเป็นคนตั้งให้เพราะว่า ตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆเขาวิ่งหนีเพราะว่าเขากลัวคน ครับเอาข้าวมาให้กินก็ไม่กล้ามากินเราต้องหนีไปไกลๆก็ถึงเขาถึงมากิน ทีเนี้ย มีวันหนึ่ง ประมาณสัก หลังจากที่เขาวิ่งหนีผมมาสี่ห้าวันผมเห็น หมาโดนรถชนตายสีดำด้วย ผมก็เลยคิดว่าเป็นบุญรอดก็เลยมาสวดมนต์ แผ่เมตตาให้พอผ่านไปห้าหกวันเอ้ายังอยู่ <laughs> ผมก็เลยตั้งชื่อให้ว่าบุญรอดนะครับจริงๆเข้าใจผิดว่าเขาโดนรถชนตายอาจจะเป็นหมาตัวอื่นนะครับ ก็เลย ดูแลมาตั้งแต่โน่นเลย จริงๆเป็นหมาฉลาดนะครับ แต่ว่าป่วย ป่วยเป็นอะไรไม่ทราบนะครับ แต่เราก็ไม่ได้มีเงินไปรักษงรักษา แต่เราก็ดูแลครับ ให้ข้าว กินตลอดนะครับ อันนี้นางเศร้ามาก เพราะว่านางเสียใจ ที่ ลูกนางจากนางไปแล้ว อันนี้คือตาปกติตาไม่ลึกเข้าไปขนาดนี้ร้องไห้แล้วตาก็จะลึกเข้าไปเงี้ย ร้องไห้แบบ น่าสงสารอะ น่าสงสารอะ ฝังใต้ต้นกล้วยครับ พอดี คุณหมอปุ๋ยบอกว่า ถามว่าเอาลูกบุญรอดไปฝังไหนไปฝังใต้ต้นกล้วยนะครับ หยุดร้องไห้หรือยัง ฮะ หยุดร้องไห้หรือยัง เศร้าเลยบุญรอดกินข้าวไหมเนาะวันนี้ ซื้อซี่โครงไก่ให้เลยตัวหนึ่งเลย สงสารปลอบใจ ไม่รู้ในท้องยังมีอยู่อีกอยู่ไหม คิดว่าอาจจะไม่มีแล้วนะครับ ก็ ไปละบุญรอด สู้ๆนะ